ครับอันนี้ก็เรื่องผมมีคีบนะครับนี่คีบ
ครับผม
ย้อนลงครับย้อนลงไป ให้หนู
โอ้ย้อนลงไว้ในที่ว่าชุดแรกชุดสองครับ
นี่ครับ ขึ้นยากอยู่ครับขึ้นยากเพราะว่าเจ้าของบ่เคยเลี้ยง
อืม
อ่าบ่เคยเลี้ยงแหละว่านี่ว่า เฮ็ดจังไดเนาะเทียนเป็นโรคนั้นเทียนเป็นอันนี้มาเทียนมันกัดกวนมันขึ้นยาก
ครับ โอ
แต่ว่าได้เลี้ยงแล้วก็ดี
้ การสลับกันให้เนาะครับบ่ได้ผสมกันเป็นการสลับกันให้ไปเว้นมือเว้นมือไป
อ่า มีการสลับกันให้อยู่ครับ ครับ
มีข้าวโพดแน่ข้าวเปลือกแน่มีหญ้าแน่มีหัวอาหารแน่
ครับ ครับ ครับคนว่าจะจับหนูยากว่าซั่น
เอา ครับระหว่างบ่อ ที่อยู่ตรงกลางนะครับเนาะอยู่ตรงกลางนี่มันสีอ้อมไปจับหนูกลับไปกลับมาทำให้เขาเสียเวลาในการจับหนูครับผมถ้าอยู่
ครับ ครับ แม่น
สวัสดีครับ หนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น หน่วยสอง ครับวันนี้เรามาส่งหนูกันที่ ที่เดิมวันนี้ครับรอบสองครับรอบสองวันนี้ที่ไหนตามผมมาผมจะพาไปดูรายละเอียดกับคุณตาทำไมถึงสั่งถึงสองรอบครับ ครับพอดี คุณพ่อซื้ออย่างครับมื่อนี้มาส่งหนูเอาอีกรอบนึงครับ
ชื่อพ่อแอด
คุณพ่อแอดนะครับเนาะ
อืมบ้าน อ่าพ่อแอด
บ้านครับ
บ้านท่าทั้งเกียน
ท่าทางเกวียนตำบลท่า
ตำบลท่าควายหวานอำเภอแก้งคร้อนี่นะครับ
มะไฟหวานอำเภอแก้งคอจังหวัด
จังหวัดชัยภูมิครับ
ชัยภูมิครับ
อ่านี้ก็น้องก็
อืม
สั่งหนูมาลงอีกผมก็เป็นคนดูแลนะครับ
ครับ
ดูแลก็เลี้ยงดูก็ อ่าหนูดีครับหนูดีแล้วก็ อ่าแข็งแรงดีครับหนูไม่มีโรคไม่ภัยอะไรหนูตัวโตตัวอะไรดีครับ ประมาณเกือบเดือนกว่าแล้วครับที่รอบรอบแรกเอามาแต่ว่าเดือนรอบสองนี่ก็เอามาลงเอามาลงอีกครับ อ่าเท่าเดิมครับชุดเล็ก
อ่าชุดเล็กหกสิบตัวนะพ่อเนาะชุดธุรกิจชุดเล็กครับหกสิบตัว
ครับ ครับ ครับ
รวมสองชุดเป็น
อืมเป็นชุดใหญ่ครับ
ชุดใหญ่ร้อยยี่สิบตัวเป็นชุดกลางครับเป็นชุดธุรกิจชุดกลาง
ร้อยยี่สิบตัวครับครับ ครับ
ชุดนี้สร้างรายได้แน่นอนเนาะคุณพ่อเนาะครับ
ครับ ครับ
ครับผมวันนี้มาดูบรรยากาศหนู
ครับ
ก็ลงบ่อ
ลงบ่อแล้วครับ
ครับลงบ่อแล้ว
หนูตัวสวยดีครับ
ครับรอบที่แล้วเอามาลงแล้วประมาณกี่วันแล้วพ่อ
ได้เดือนกว่าแล้วครับ
ครับหนูคลอดลูกไปแล้วกี่บ่อครับ
คลอดแล้วสิบเอ็ดบ่อครับสิบเอ็ดบ่อนะครับ
อืม เฉลี่ยนี่บ่อละกี่ตัวคุณพ่อครับ
บ่อนึงก็มันมันไม่ออกหมดนะครับมันออกบางตัวบางบางบางบ่อก็ออกสองตัว
ครับ อ๋อ
มันรวมแล้วมันก็ ไอ้คอกที่ออกสองตัวมันก็สิบกว่าตัวอยู่ครับ
โอ
แต่ว่าอีกคอก
้
คอกที่มันออกเดียว
ครับ
ออกเดียวก็ประมาณหกถึงเจ็ดตัว
อ๋อครับผม
สูงสุดเนี่ยแปดตัวครับ
โอ้แปดตัวมีกัดลูกบ้างไหมครับคุณพ่อมีกัดลูกกินลูกไหม่
มีอยู ไม่มีมีอยู่บ่อเดียวครับที่ว่ากัดลูก
อื ม
นะครับ มันมีออกหกตัวแล้วก็ ลูกหายไป ลูกหายไป สี่ตัวเหลือสามตัว
โอ้ครับถือว่าโชคดีมากๆเลยคุณพ่ออัตราการกัดลูกน้อยมาก
ครับ ครับ
อาจจะเป็นเพราะบรรยากาศนะครับบรรยากาศดีแล้วก็อากาศดีไม่มีอะไรรบกวนเนาะครับคุณพ่อครับ
ครับ อืม อันนี้สวนสวนยางป่ายางมาทำคอกหนูอยู่ที่สวนป่ายาง
ครับ ร่มรื่นดี อ๋อ
มันก็ร่มรื่นดี
ครับ
อากาศมันก็เย็นดีครับ
ครับ วันนี้พอ ตอนแรกก่อนที่จะเลี้ยงชุดแรกนะครับ
ครับ
ครับกับตอนที่กับกับตอนชุดนี้นะครับคุณพ่อความรู้สึกมันแตกต่างกันจังไหนครับชุดแรกชุดสองครับ
คิดยากอยู่ครับ อืม คิดคิด คิดยากอยู่ครับคิดยากเพราะว่าเจ้าของบ่เคยเลี้ยง
อืม
อ่าบ่เคยเลี้ยงแหละว่านี่ว่า เฮ็ดจั่งใดน้อที่มันเป็นโรคนั้นที่มันเป็นอันนี้มาที่มันกัดกวนมันคิดยาก
ครับ โอ
แต่ว่าได้เลี้ยงแล้วก็ดีครับ
้ ครับ
ดีครับบ่บ่หนูก็บ่ร้ายมันก็บ่มีโรคมีภัยมันก็มันก็ดีกว่าเก่าครับ
มัน ครับมันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายจังไหนครับคุณพ่อ
มันเลี้ยงง่ายอยู่ครับก็
อื ม
ยามมื้อเช้า เออยามมื้อแลงสิครับยามมื้อแลงสิก็ให้ให้หัวอาหาร
ครับผม
อ่ามีมีข้าวและมีข้าวเปียกแล้วก็หัวอาหารแล้วก็ข้าวโพดนะครับ อ่ามื้อที่เว้นที่เว้นมื้อนะครับ มื้อ สองมื้อน่ะ คือว่าสองมื้อนี่ให้ข้าวโพดอีกมื้อหนึ่งเป็นเป็นให้ข้าวหัวอาหารเป็นหัวอาหารกับข้าว
ครับผม
นะครับเว้นครับ
อืม
ก็จั่งซั้นล่ะครับ
อ๋อ
แต่ว่าหนูก็ดีครับเชียงดีอยู่ครับ
ครับ
ลูกก็โตสวยดีอยู่ครับ
ครับผม
อืม
พ่อว่า
อืม
ร้อยยี่สิบตัวนี่เลี้ยงคนเดียวไหวบ่ครับหรือเพิ่มมาอีกได้อีกบ่ครับคนเดียวเนี่ยครับ
ก็เบิ่งทุนก่อนครับตอนนี้ทุนมันอยากลอยๆแล้วครับเพราะว่าเอ่อชุดใหญ่นี่ก็เบิ่งไปก่อนครับ
ครับผม
เบิ่งไปก่อนว่าเลี้ยงไปก่อนเจ้าของคิดว่าที่สู้ไหวอยู่ครับเลี้ยงชุดใหญ่นี่
อ๋อครับ
อ่า
เลี้ยงคนเดียวได้แน่นอนแม่นบ่ครับ
เลี้ยงคนเดียวได้อยู่ครับ คิดว่า
ครับผม
ถ้าต่อไปก็ให้ลูกมันเอาลูกมันออกแล้วนะมันอาจจะมีคนมาช่วยหรือไงนะครับมัน
ครับผม
มันบ่ทันได้เอาลูกออกจากคอกบ่ทันได้ออกมาขุนจังซี่นะครับแต่ว่าเลี้ยงให้มัน
อ๋อครับยัง
อ่าแม่พันธุ์มันเนี่ยเลี้ยงตอนนี้มันกำลังออกลูกอยู่แต่ว่ามันก็ง่ายได้อยู่
ครับ
แต่ว่าคันขุนได้ลูกขุนลูกแล้วเนี่ยคิดว่าที่ยากย่านได้หาคนมาซอยอยู่
เอา
เป็นสั้นนะครับ
เป็นคือรอบแรกนะครับเนาะคิดว่าบ่เคยเลี้ยง
ครับ อ่า บ่เคยเลี้ยง
แล้วมันสิเลี้ยงยากสิกัด
อ่าสิคือเลี้ยงยาก
มีลูกมีไผ
อ่า
พอเลี้ยงแล้วสั่งชุดสองเพิ่มเลยเอาอยู่
พอเลี้ยงแล้ว ครับ เอาอยู่อยู่ครับเอาอยู่เอาไหวอยู่
เลี้ยงไว้ครับอ่า คือกันครับต่อไปเอาลูกมันออกมานี่ก็
อ่า เออคือคือสบายแล้วครับ
สบายแล้วครับ มันอ่า
คิดว่า
คิดว่าครับ
ครับ
สำหรับการให้อาหารเนาะครับคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อเลี้ยงหนูออกลูกมาเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยคุณพ่อมีสูตรการให้อาหารของคุณพ่อเองนะครับให้จังไดแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ยครับ
แต่ละมื้อผมก็ แบบว่า ทั้งทั้งเอ่อฟาร์มผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นก็แนะนำมาว่า อ่าให้ให้เขาเข้ากับหัวอาหารเนี่ย เว้นมือก็ได้ หรือข้าวโพดสองมื้อ เข้ากับหัวอาหารนี่มื้อหนึงจังซี่นะครับเพราะเลยผมก็เลยว่า เอาตามนั้นแน่บางเที่ยผมก็เอา เอาข้าวโพด มื้อเดียวเที่ยก็เข้าสองเที่ยนะครับเข้าสองมื้อจังซี่นะผมก็เลยบ่ได้จำกัดปานใด
ครับผม โอ้เป็นการสลับกันให้เนาะครับบ่ได้ผสมกัน
อ่า มีการสลับกันให้อยู่ครับ
เป็นการสลับกันให้ไปเว้นมือเว้นมือไป
ครับ
มีข้าวโพดแน่ข้าวเปลือกแน่มีหญ้าแน่
ครับ ครับ
มีหัวอาหารแน่
ครับ
ครับผมสลับกันไปเนาะครับ
งาน
มีมันเคลียร์เล่นเคลียร์หยังครับ หรือมันกินเก็บกินหมด
มันมันก็มีอยู่ครับกัดเด่นกันแต่ว่าก็ มันก็มีอยู่แน่บ่บ่บ่ปานใดนะครับ
อื
มีกัดข้าวโพดกันยังเล่นอยู่
ม
แต่ว่า
ครับผม
ต่อมานี่ก็ ก็บ่เห็นว่าใครกัดเล่นหรอกครับบ่เห็นไอ้เคลียร์เบิ่งน้ำเฟียงน้ำ ช่วงน้ำแก้วน้ำหยังน่ะมันก็บ่ใครมีหรอกครับบ่ใครมีที่ว่าที่มันเฮ็ดเล่นเฮ็ดหยังมันบ่
อืม ครับ
มันกินเบิดล่ะครับ
ครับ แต่ว่าผมแปลกใจอันนึงผมมาเห็นให้ไอ้ที่ให้อาหารใหม่ของคุณพ่อ ไปเยี่ยมชมฟาร์มคุณพ่อกัน
ครับ
ว่าระบบต่างๆมันเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยครับผม
ครับครับ ครับ นี่คือปอง
ผม ครับผมเห็นระบบระบบให้อาหารใหม่ของของคุณพ่อ
ปองนมนะครับปองนมแต่ว่าเอามาเฮ็ด เอาเอามาเฮ็ดอันเป็นกล่องหัวอาหารครับ
ครับ
แล้วก็เอามาตัดปูนอันนี้ก็เอากาวติดนะครับ เนี่ยกาวติดไว้แล้วก็ไอ้เป็นกล่องหัวอาหารของของหนูนะครับ
ครับ
มีมีมีหลายอยู่ครับมี
อืม
ทุบอแหละครับเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดแบบไม่แบบไม่แล้วก็บ่ได้ซื้ออัน
อืม อันนี้เฮ็ดเองเนาะครับคุณพ่อเนาะครับ
อันนี้เฮ็ดเองครับ อันนี้มันเฮ็ดเองครับอันนี้อันปองนี่
บ่บ่บ่ได้ซื้อหยังเนาะครับซื้อแต่เป็นแผ่นปูนคอนกรีตกะเทเอา
ปองนมนี่ บ่ได้ซื้อ ก็คือ ครับ แผ่นปูนก้อนจีนนี่ก็คือ ตัดออกจากวงปูนแหละครับ
อืม
อ่าตัดออกจากวงปูนมานี่ก็เลยเอาเศษมันมาแล้วมามาแปะมาแปะเฮ็ดกองนมเนี่ยครับแล้วก็เลยเอากาวแปะแล้วก็เฮ็ดเป็นหัวอาหารนะครับ
อ่า
อันนี้ ก็เลย เฮ็ดมาเบิ่งว่ามันมันนี่สูงหรือต่ำนี่ผมก็ว่าว่าเพิ่นว่าพอดีซั่นแต่ว่ามันน้อยบ่จังไดนี่ล่ะผมก็
ครับผม ครับผม
ว่ามัน แต่ว่าบ่อนึงก็ได้ใส่จากอันสองอันพุ่นล่ะครับ
ครับผม ไปคุณพ่อเขาเบื้องข้างในครับ
ครับ
อันนี้เป็น โรงเรือนคุณพ่อกำลังสั่งไม้เนาะครับเนาะโรงไม้ที่เอาหนูมาลงมื้อนี้ครับ
ครับ
อันนี้สำหรับเป็นบ่อขุนเนาะคุณพ่อนะครับ
อันนี้บ่อขุนครับ
บ่อขุนเตรียมบ่อขุน
ครับ
อืมการเตรียมบ่อขุนนะครับเนาะ
อันนี้บ่อขุนครับ อืม
สังเกตว่าสิมีเป็นบ่อสองบ่อทะลุกันครับ
อืม อืม
ทะลุในแนว นี่
ในแนวนี้แต่ว่า เฮ็ดบ่ถูกสูตรเฮ็ดบ่ถูกสูตรครับนี่
ครับ คือ
แต่ว่าผู้อันฟาร์มใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าให้เฮ็ดหัวไส้
<laughs> คือครับผม
หัวไส้แต่ว่าบัดนี้มาเจ้าผู้ผู้ผู้เลี้ยงเนี่ยที่คือผมเนี่ย เฮ็ดมันมันมันเฮ็ดขวางนะครับเฮ็ดขวางเฮ็ดขวางก็เลย
ครับผม มันก็สิเป็นการจับหนูยากจักน้อยนะครับเวลาจับหนู
เออมันก็ที่เอ่อเพิ่นว่าจะจับหนูยากว่าซั่น
เพราะว่าเขา ครับ ระหว่างบ่อ ที่อยู่ตรงกลางนะครับเนาะ อยู่ตรงกลางนี่มันสิอ้อมไปจับหนูกลับไปกลับมาทำให้เขาเสียเวลาในการจับหนูครับผม
ครับ ครับ แม่น
ถ้าอยู่ระหว่างนี้เขาสามารถเปิดสองบ่อแล้วก็เลือกเอาได้เลย
แม่น
เนาะครับเนาะ อันนี้คือ กลับบ่ผิดครับ แต่ว่ามันเป็นการ เริ่มต้นใหม่นะครับเนาะเฮากะเวลาต่อไปเฮาก็สิได้แชร์แชร์เป็นไปว่าเฮ็ดแบบนี้มันบ่สะดวกสบายแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับ
เป็นความสะดวกสบายก็บ่เป็นหยังครับเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแล้วก็ใช้งานก่อนไปก่อนเลยบ่มีปัญหานะครับมื้อนี้
คือคือคือก็คือเฮ็ดเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดแล้วก็คือไว้จั่งซี้ละ
ครับเฮาก็ค่อยเริ่มปรับปรุงกันใหม่ไปเรื่อยๆครับ
ครับครับ
พาชมข้างในเลยคุณพ่อครับเข้าข้างในครับผมอันนี้เป็นบ่อขุนคุณพ่อที่เราเตรียมสำหรับลูกหนูที่สิออกมาอีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ครับ
ครับ ครับ
มือหนึงนี่คุณพ่อใส่เวลาอยู่กับหนูจากชั่วโมงครับ
ช่วงบ่ายสามครับบ่ายบ่ายสามนี่ผมจะเริ่มเริ่มมาเฮ็ดทำความสะอาดหนูแล้วครับเนี่ยทำความสะอาดคอกหนูมาเบิ่งน้ำหนูมาเบิ่งเข่าหนู
อืม
มาเมี้ยนขี้หนูใช่นะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งความสะอาดของมันครับ มาให้น้ำใช่ครับ มาเช็คเบิ่งว่าน้ำเนี่ย มันไหลบ่น้ำหนูที่ว่าอันไหนมันตันมัน
ครับผม
มันตันหูมันตันที่ว่าอันหูน้ำมันน่ะ ที่ว่าก๊อกน้ำก๊อกดูดมันน่ะถ้ามันตันมันยังก็แย่ออกเสร็จความความสะอาดครับ
ครับผม
ใช้เวลาอยู่สามสี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่กับบ่ายสองกับมาตั้งแต่กับบ่ายสามกับมาจังซี่นะครับ ไปฮอดห้าโมงแลงนะครับ มาเฮ็ดอยู่นี่นะครับเฮ็ดผู้เดียว
ครับผม ผมอยากเห็นคุณพ่อให้อาหารโชบจากบ่อนึงนะครับว่าให้ครับเรามาดูให้คุณพ่อสาธิตวิธีการให้อาหารนะครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับวันนี้อาหารสำหรับที่ให้อาหารใหม่ของคุณพ่อนะครับเนาะเปิดนะครับเปิดฝาออกนะครับ
เปิดเผาแล้วครับ อันนี้ก็เรื่องผมคีบนะครับนี่คีบ
ครับผม
ย้อนลงครับย้อนลงไปให้หนู
โอ้ย้อนลงไว้ในที่ว่างนะครับเนาะ
นี่ครับ ที่ว่าง
ครับ
นี่ก็ให้ให้เขามากินเองนะครับนี่ครับ
ครับผม
อันนี้ระบบน้ำผมก็ที่แง่นะครับนี่
ครับเช็คระบบน้ำน้ำเนาะครับเนาะโอ้ครับผมโอเคน้ำไหลนะครับพ่อเนาะโอเคครับ
น้ำไหลแล้วครับไหลแล้ว
หนึ่งบ่อใส่เวลาประมาณสี่สิบวินาทีครับในการให้อาหารเรียบร้อยนะครับมือหนึ่งก็มีอยู่สี่สิบสองบ่อคุณพ่อก็ใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับในการให้อาหารหนูครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับนี่ ครับ งานอยู่ครับ
ครับผมประมาณนี้นะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้กาสีขอลากับคุณพ่อนะครับเนาะคุณพ่อมีหยังที่ฝากกับท่านผู้ชมข้างนอกบ่ครับว่าเลี้ยงหนูมันเป็นจังได
ครับ เอ่อเรื่องเรื่อง
ยาก ยากเหมือนที่คิดไว้บ่หรือว่า
ความความคิดที่แรกคือว่าโอ้คือสิยากแท้ที่มาให้มีเวลาใส่ให้มันทำความเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวที่เฮ็ดได้บ่แต่ว่าได้เลี้ยงแล้วเนี่ยครับเลี้ยงง่ายอยู่ครับเลี้ยงง่ายอยู่ก็ก็บ่ยากครับบ่ยากแต่ว่าเราก็มีเวลาให้มันอยู่ครับ
ครับ ครับผม
เวลามันก็เรามาเล่นกับหนูอหย่างเนี่ยช่วงบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยก็มาช่วงมันมีลูกอยู่เนี่ยก็มาบ่บ่บ่ได้รบกวนมันปานใดดอกครับคือให้แต่หัวอาหารไอ้ยามมื้อเช้ายามมื้อมื้อแลงเที่ยยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเที่ยก็ให้มัน
ครับผม
บัดนี้ก็ ถ้ามันออกลูกแล้วก็มาเบิ่งเรื่อยๆแหละครับมาเบิ่งเช้าแลงนั่นล่ะ
ครับครับ คุณพ่อฝาก
อืม
ฝากฟาร์มมาเลยครับที่อยู่พ่ออยู่บ้านหยังฟาร์มตั้งอยู่หม้องใดครับ
อ่าบ้านผมนี่อยู่บ้านผมนี่อยู่อำเภอแก้งคร้อ
ครับ
จังหวัดชัยภูมินะครับตำบลเท่าไฟหวานบ้านท่าทั้งเกียน
ครับผม ครับผม
นะครับ
ติดต่อกับคุณพ่อได้เลยเฝ้าฟาร์มอยู่ประจำสนใจหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดูเนื้อจังใด
อ่า ผมผม ผมผมก็อยู่บ้านประจำครับตอนนี้คือว่าเลี้ยงหนูอยู่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปไส
ครับผม ครับผม
ป้าไว้ก็บ่ไปแล้ว
ครับผมขอบคุณครับคุณพ่อหลายๆขอบคุณเลย
อืม อ่าครับ
ขออนุญาตเยี่ยมชมฟาร์มพ่อนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับชมฟาร์มคุณพ่อครับบรรยากาศ ติดเขาครับ อยู่ตีนเขาเลยครับบรรยากาศ รอบๆร่มรื่นเย็นสบายครับ ครับคลิปนี้ก็สิ ลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง